Anime Vanguards คลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันอยากจะง้อให้ผมกลับไปเล่นมันหรือเปล่า โดยที่ผมจะใช้ สองแสนกว่าของขวัญตรงนี้นะครับที่ผม เอ เอฟ เค มาอย่างเนิ่นนานมากดสุ่มตู้ Winter Banner โอ้โหถ้าคลิปนี้แม่งออกตัวลับแล้วแปลว่าเกมมันอยากให้กูกลับไปเล่นแม่งละ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Vanguards นะครับผมซึ่งแม่พูดตรงๆนะฮะเราไม่ได้เล่นกันมานานโอ้เรียกได้ว่ามีความเจริญนะครับล็อบบงล็อบบี้เนี่ยโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากก็นะของดีก็คือของดีนะครับผมก็พูดตั้งแต่ เอ เอ เปิดแล้วนะครับว่าแอบเสียดาย Anime Vanguards มากเลยนะครับผมจำได้ว่าช่วงนั้นมันอัปเดตเรื่อง Fate มามั้งและคือแบบไอ้ที่อัปเดตมันน่าสนใจอะเออแต่ตอนนั้นเนี่ยเรากำลัง hype Anime Adventure อยู่นะครับผมเลยทำให้ผมไม่ได้มาเล่น Vanguard เลยก็ด้วยความที่ผมเป็นคนแก่นะครับผมไม่สามารถเล่นหลายๆเกมพร้อมกันได้นะครับผมคือเวลาเราเล่นจริงจังอะไรสัก map หนึ่งเนี่ยผมก็อยากจะเล่นจริงจังแบบนั้นไงทุกวันนี้เนี่ยเหมือน av จะกลับมาแล้วนะครับผมผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นตามน้องๆมือใหม่อะไรกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไอ้เหี้ยตัวละครตัวละครเนี่ยกูก็สุ่มไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมด้วยกล่องของขวัญประมาณ สองแสน กว่าอันตรงนี้ถามว่ากูไปเล่นมาเหรอไม่นะครับผมกูมา เอ เอฟ เค ตรงนี้นะครับคือมันได้กล่องของขวัญด้วยเอาตรงไอ้โหมดที่มันเล่นแล้วได้กล่องของขวัญแม่งคือเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยแต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงคอนเทนต์วันนี้นะครับอยากให้ผมกลับมาเล่น Anime Vanguards อีกหรือเปล่านะครับผมอยากให้ทำคลิปไปนานๆเลยนะครับ Anime Adventure ช่างแม่งนะพี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาแต่นั่นแหละนะครับทั้งสองเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นลูกรักของผมนะครับผมรักสองเกมนี้มากๆเลยถึงแม้ว่ากูจะเล่นได้แค่ทีละเกมนะคือผมไม่ใช่พวกแบบตามกระแสนะครับเห็นเกมไหนล้มหน่อยซ้ำนะครับผมแบบตอน เอ เอ เปิดนะครับว้าย Anime Vanguards ตายแน่เกมแม่งห่วย blah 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 มึงสู้พ่อใหญ่ไม่ได้หรอกแต่พอมาวันนี้เนี่ยที่สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมกลุ่มคนกลุ่มเดิมกลุ่มนั้นแหละนะครับก็ ด่า Anime Adventure นะครับผมเออเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองไงไม่รู้กูก็งงนะไอ้คนพวกนี้นะครับผมคือไอ้เหี้ยมันแค่เกมเองนะครับมึงเอามาเปรียบเทียบกันโอ้โหด่ากันแบบเป็นจริงเป็นจังเลยเพื่ออะไรวะเพื่อนคือมึงเบียวแต่มึงไม่รู้ตัวว่ามึงเบียวอะแล้วก็ชอบด่านู่นด่านี่ว่า cringe นะครับมึงอะ cringe ไอ้สัตว์อ่ะกลับเข้าเรื่องนะครับผมวันนี้นะฮะ Anime Vanguards นะครับผมเราก็จะมาสุ่มตู้ใหม่นั่นเองนะครับเป็นตู้ Winter ไหมกดตู้นี้นะฮะมีตัวละครหลากหลายเลยนะครับกดดู info อ่าไม่ใช่นะฮะอ่ากดดูอ๋อ index นะครับผมอ่าซึ่งมีตัวลับนะครับผมซึ่งคือตัวโกจิต้าไหมไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันชื่ออะไรโอ้แต่มันเป็นตัวละครระดับ Vanguard นะเออตัวที่แล้วเอ่อชื่ออะไรนะเดียวโลนะครับกูไม่ได้โอ้กูจำได้เลยว่าช่วงนั้นแม่งเป็นขาลง av เหมือนกันนะครับมีกูอยู่คนเดียวมั้งที่แม่งพยายามลงคลิป av อยู่อะไอ้นอกเรื่องแล้วนะครับผมเออเอาเป็นว่า Vanguard ตัวนั้นเราพลาดไปนะครับแต่ Vanguard ตัวนี้กูว่าคลิปนี้มานะครับผมซึ่งอ่าระดับ Secret ก็เหมือนจะเป็น skin แล้วก็มี Exclusive นะครับเป็น unit ต่างๆนะครับผมซึ่งผมมีการกดสุ่มไปบ้างและก็ได้มาบ้างเนาะแล้วก็มี mythic นะฮะซึ่งอันนี้ก็น่าจะ skin เหมือนกันนะครับผม legend ก็ skin อันนี้ skin skin โอเค ไม่ได้อัดคลิปนานในเฮียป้าลุยกันดีกว่าคือช่วงก่อนหน้าที่ผมหายไปไม่ได้ลงคลิปเนี่ยนะครับพอดีผมน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้เฮียแม่งเป็นไข้แม่งหลายวันเลยแต่นั่นแหละนะฮะก่อนไปกดกันนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Kondee Bux บริการขาย Robux rate และแต่วันขายด้วยใจกำไรเขาใครไม่รู้ก็ชัวร์นะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับหรือว่าพวก gift game pass อะไรอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure นะครับ Anime Vanguards นะครับทุกเกมเลยนะครับที่สามารถ gift game pass ได้ผมแนะนำเลยนะครับ Kondee Bux นะครับ rate สุดโหดสุดหื่นแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาให้ rate สูงนะครับ หกจุดห้า เลยนะและที่สำคัญเลยเนี่ยเป็น Robux แท้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Kondee Bux นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนเราต่อโอเคเราเริ่มกดสุ่มกันเลยนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าการกดสุ่มตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้พวก lucky potion อะไรพวกนี้ได้ไหมมันก็ไม่น่าจะควรได้หรือเปล่าวะเออกูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะกูกดไปเลยแล้วกันนะฮะอู้ skin legendary มาเดี๋ยวผมซึ่งอ่านี่อันนี้เกลือนิดนึงโอ้ยโห exclusive ออกไวจังวะเฮ้ยเฮ้ยกูว่าอันนี้ลางดีนะครับผมคือกูไม่มัน เฮ้ยเชี่ยอีกหนึ่ง exclusive ว่ะสำหรับพวกมึงอาจจะไม่ตื่นเต้นนะฮะแต่ว่ากูที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยนะครับการ summon ไม่ว่าได้เฮียอะไรแม่งก็ตื่นเต้นหมดอ่ะเออคือกูไม่ได้เล่นมานานไงนะฮะซึ่งกูไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าตัวระดับ Vanguard ออกนะครับมันจะมี cutscene หรือเปล่านะครับผมถ้ามีก็หวังว่าคลิปนี้เราจะได้แล้วกันนะครับผมผมไม่มั่น ไอเกมมุก ไปกันต่อนะครับผม Vanguard เท่านั้นฮะวันนี้นะครับผมได้ข่าวว่ามันเก่งมากๆเลยฮะตัวเอ้ยเฮียแลล้วนอีกแล้วนะฮะอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้กับกูเพื่อนคือได้ข่าวว่ามันเก่งมากเลยนะครับสำหรับตัวระดับ Vanguard ตัวนี้นะครับผมคือแบบไอ้เฮียกูเห็นใครๆก็ได้กันนะเออเห็นว่ามันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยตัวอะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้จักเออใครรู้ก็พิมพ์บอกกูด้วยแล้วกันนะอ่าแต่ตอนนี้เราก็กดกันอย่างเมามันอ่าโอบิโตะกูมาอ่ะแน่เบจิต้ามาเฮ้ยมึงตัวละครจากเรื่องเดียวกันที่มึงต้องมาแล้วไอ้ตัวเนี้ยเออกูเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้กูเหลือแสนหกนะครับผมโอเคน่าจะกดได้อีกยาว อุ้ย อุ้ยคือเกมมันดูพยายามทำให้กูรู้สึกว่ากูดวงดีอ่ะเออแต่ว่ามันไม่ใช่ไงเพื่อนอ่ะแน่มาอีกตัวแล้วเนี่ยเอ้ยเกมบ้านี่แม่งคือกูต้องการอย่างเดียวเพื่อนไอ้เนี่ยกูจะเอ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย quest อะไรขึ้นข้างล่างเออ quest complete โอ้ยตกใจนึกว่าตัวรับมาแม่หลอกคนแก่แบบนี้บาปนะครับเกมคือกูไม่ได้เล่นมึงมานานไงเพื่อนคือไอ้เหี้ยมึงควรจะให้อะไรกูหน่อยอ่ะเพื่อนโอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นโอ้แม่เป็น skin ตัว secret มึงชอบทำให้กูคิดว่ากูโชคดีอ่ะเพื่อนแต่แบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นวะวะมาอีกตัวละ
สสสส Starbux ร้านเติม Robux กลุ่มราคาถูก บริการฟาร์มเกมต่างๆ และแถมมีตัวละครเทพ Almighty ในเกม Anime Defender ด้วย พร้อมต้องไปกด game pass และบริการต่างๆมากมาย ทั้งหมดนี้มีที่ Starbux นะครับผมรับประกันเลยปลอดภัยล้านเปอร์
ไปไปมาก็กดมาประมาณครึ่งทางแล้วนะฮะจริงๆแล้วก็รัวไปเลยก็ได้นะครับผมคือแบบมันจะได้รู้ผลเร็วดีนะแต่ไม่นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วอ้าวไอ้เหี้ยช่องเต็มเว้ยอ่าช่องอะไรกูเต็มวะอ๋อช่องนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วกูจะไอ้เหี้ยเลือกขายเหี้ยอะไรยังไงวะเนี่ยโอ้เจ็บคอแดกน้ำก่อน
Two days later.
คือกูไม่ได้เล่นเกมมึงมานานมึงก็ควรจะแบบให้อะไรกูหน่อยไม่เพื่อให้กูรู้สึกว่ากูแบบควรจะเล่นเกมมึงต่อไปเข้าใจปะโอ้แล้วดูมึงให้กูเหมือนมึงเกลียดกูไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหลือเท่าไหร่เอาแปดหมื่นแปดเอาสักประมาณเหลือห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเราลูดแม่งเลยมั้ยเออแบบว่าลวดเดียวรู้ผลเลยจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับกูเชื่อว่าน้องๆน่าจะชอบนะครับแบบไอ้ลูดๆอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เออไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยกูจะได้โอ้โห เห็นฟ้าตั้งจอแล้วกูท้อใจว่ะคือกูจะได้ไป เอ เอฟ เค ต่อไงนะฮะคือแบบอืมนี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยอ้าวไปประมาณเหลือสามหมื่นแปดพันอ่ะกูรู้เลยแล้วกันนะกูไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเฮียแต่ละโลได้เฮียอะไรนะฮะมาถ้ามันมามันก็จะเป็น cutscene ใช่ไหมน้องๆเออเอาให้รู้ไปเลยเออมา มา มึงต้องมามามาดิขอแบบเป็นฉากเท่ๆเพื่อนกูอยากเห็นด้วยตาเนื้อคู่นี้ ไอ้เหี้ยมึงเกินไปเพื่อนอย่าทำแบบนี้กับกูอย่าโหดร้ายกูอย่างนี้ สรุปคือไม่ได้ใช่ไหมนะฮะคือกูกูไม่ได้มึงจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะ R O G I T A อ้าวเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยกูว่ากูก็พิมพ์ถูกแล้วนะทำไมมันขึ้นตัวเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลองขายพวก skin ซ้ำๆพวกนี้ก่อนเอ๊ะทำไมภาพมันผุดผุดโผล่ว่ามันคือเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ยทำไมมันเฮียมันเฮียมันดูยุ่งยากชิบหายเลยชีวิตกูเนี่ยเฮ้ยอ้าวอันนี้กูไปติ๊กขาย skin เก่าแต่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้เฮียกูแทบไม่เห็นรูปเลยแบบนี้กูจะไปรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนวะ
One week later.
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะเหมือนจะได้มาประมาณหมื่นกว่าเชี่ยกูว่ากูต่อเนื่องไงสัตว์ไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องมาแล้วแหละอันนี้เรียกได้ว่าดอกแถมมักจะมาเสมอใช่ไหมเพื่อนเฮิบเฮิบเต้าช่องเต็มอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย เออแต่กูเหลือประมาณ สองพัน กว่าอยู่ดีนะฮะคือมันก็ไม่น่าจะได้มั้งไอ้เหี้ยถ้าได้นี่ มาทำเหี้ยอะไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัตว์กูอยากได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า กูไปแล้วไอ้เหี้ยลมเสีย